งวดที่ผ่านมานี่เขาคักเลยเนาะครับผมได้สี่ห้าว่างมานะครับผมงวดนี้มีมีมีตัวแล้วหรือเปล่าครับสำหรับตัวที่สิว่างนะครับ
ครับ แล้วแล้วก็มันเลยเลขคล้ายๆกันล่ะครับบ่มันบ่หนีกันดอก
ครับผมตัวตัวเลขส่วนมากที่เซียนหนองคายว่างมานี่ส่วนมากสิว่างประมาณจักชุดครับผม
ก็สิกำหนดให้มันได้หกชุดคือเก่าล่ะครับ ถ้าถ้าไปวางหลายก็ เอฟ ซี ก็สิว่าหลาย
อืม
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับเซียนหนองคายบ่ครับนี่
ครับครับ
ครับสวัสดีนะครับเด้อนะครับผมเป็นจังได๋น้อสำบายดีบ่ครับผม
สบายดีวะครับ
ครับงวดที่ผ่านมานี่เขาคักเลยเนาะครับผมได้สี่ห้าว่างมานะครับผมงวดนี้มีมีมีตัวแล้วหรือเปล่าครับสำหรับตัวที่สิว่างนะครับ
ครับ แล้วแล้วก็มันเลยเลขคล้ายๆกันล่ะครับบ่มันบ่หนีกันดอก
ครับผมตัวตัวเลขส่วนมากที่เซียนหนองคายว่างมานี่ส่วนมากสิว่างประมาณจักชุดครับผม
ก็สิกำหนดให้มันได้หกชุดคือเก่าล่ะครับ ถ้าถ้าไปวางหลายก็ เอฟ ซี ก็สิว่าหลาย
อืมครับผมก็ตัวเด่นนี่ตัวเด่นส่วนมากนี่เซียนสิว่างประมาณจักชุดครับสำหรับตัวเด่นครับผม
มื้อนี้สิสิเฮ็ดเป็นหน่วยกับหลักหน่วยกับหลักสิบให้อย่างละสามตัว
โอ้ ครับผมหลักหน่วยหลักสิบถูกต้องป่ะครับผม
ครับครับ ข้างข้างบนนะข้างบนเป็นหลักหน่วย
ครับผม
เขียนเขียนว่าหน่วยข้างหน้านำเด้อ
ครับเขียนคำว่าหน่วยนำบ่ครับผม
ครับ ครับหน่วยข้างหน้าแล้วข้างล่างเป็นหลักสิบจังซี้
โอ้ครับผมครับ
เขียนตัวไหนเนาะมาทีนี้หน่วยเห็นบ่
หน่วยนี่เขียนเขียนทั้งหน้าตารางเลยบ่ครับคุณเจ้าใดครับ
ครับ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 
ทั้งหน้าตารางนี่นะครับ
นี่บ่
ครับ
แบบที่ผมทายไปแล้วแต่ว่าเขียนข้างหน้า
ครับผมหลักหน่วยนะครับหน่วย
ครับหลักหน่วยหลักสิบ
ครับหน่วยหลักสิบครับผม
งวดนี้พิเศษจักหน่อยเฮ็ดแบบให้ใครเข้าใจเลย
ครับ ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวขอสอบถามก่อนนะครับเนาะสำหรับตัวเลขที่สิว่างนี่นะครับผมนะครับเซียนเป็นเป็นสูตรคำนวณแม่นบ่ครับผม
ครับผมครับ
เป็นสูตรคำนวณเป็นสูตรตัวนี้เดินเดินดีมาตลอดแม่นบ่ครับ
ครับบ่เคยพลาดสามตัวบนนี่
อืมสามตัวบนนี่พลาดน้อยแม่นบ่ครับผม
สามตัวหน่วยเนี่ยหลักหน่วยเนี่ยหลักหน่วยบ่เคยพลาด
ครับหลักหน่วยนี่บ่ค่อยพลาดนะครับ
ครับ
สลับสลับหลักสิบล่ะครับผมสลับหลักสิบนี่เซียนนี่ว่าง
แต่ บางเที่ยนี่ ถ้ามันเดินดีเนาะเข้าทั้งคู่เลยทั้งบนทั้งล่างเลย
อืมครับผมสลับ
คือคืองวดเมื่อกี้นี่งวดเมื่อกี้มันเข้าตาราง
งวด ครับ ครับงวดเมื่อกี้ก็เซียนให้เด่นมาเลยครับเด้อเด่นมาตั้งงวดเมื่อกี้ก็เดี๋ยวขอขอเท่าความอีกทีนึงนะครับงวดเมื่อกี้ของเซียนไหมานะครับผมนะครับ
ครับ
เซียนไหมานะครับเด่นเลยนะครับเด่นห้าเจ็ดสี่นะครับมีหลักห้าสี่เจ็ดนะครับผมห้าเจ็ดสี่นั่นแหละครับผมท่านผู้ชมนะครับผมนะครับแล้วก็จับคู่ให้นะครับผมจับคู่ให้ก็
ครับ
ห้าเจ็ด ห้าสี่ เจ็ดสี่ เจ็ดห้าแล้วก็สี่เจ็ดแล้วก็สี่ห้าถูกต้องป่ะครับของงวดที่ผ่านมาวันที่หนึ่งนะครับผม
ครับครับครับ
ครับผมแล้วแล้วงวดนี้ของเซียนสิมาว่างนะครับผมเซียนสิมาว่าง กะสิมีตัวเลขเข้ามาหรือยังครับหรือว่ายังบ่ทันมีครับหรือว่างเที่ยเดียวเลยคือว่าเป็นการว่างเที่ยเดียวบ่ต้องมีการว่างอีกถูกต้องบ่ครับ
ครับครับครับคือคือจบเลย ผมสีไอ้หลักหน่วยหลักสิบให้แล้วก็จับคู่กับบ่จับหลาย
อืม ครับ
จับจักจักสองสามหางก็พอแล้ว
โอ้ก็คือว่าคัน เอฟ ซี ได้ไปก็คือว่าสามารถไปหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลได้เลยถูกต้องบ่ครับสำหรับเลขชุดนี้
ครับครับ คือกันละกันละ
อ๋อกันไว้เรียบร้อยแล้ว
ครับครับครับ
ทั้งหลักหน่วยหลักสิบนี่คือกันไว้เรียบร้อยแล้วถูกต้องบ่ครับ
ครับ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 
โอ้ครับผมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเซียน ให้ เอฟ ซี นะครับเด้อท่านผู้ชมนะครับผมที่รับชมอยู่ทางบ้านนะครับผมนะครับเตรียมสมุดและปากกานะครับผมแล้วก็ จดไปพร้อมๆกันนะครับเดี๋ยวถ้าท่านใดสะดวกแคปนะครับผมเดี๋ยวเฮาใส่แคปเด้อเฮาขออนุญาต เขียนก่อนนะครับผมเพราะว่าบางทีมันอาจสิบังมือนะครับผมเดี๋ยวให้แคปเดี๋ยวเฮาสิบ่ให้แคปเด้อสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่รับชมอยู่นะครับผม เดี๋ยวจะเข้านะครับเด้อเซียนครับผมขออนุญาตจัดอุปกรณ์ในข้าวกันครับผมซ้ำครับผมอ่ะเซียนครับผมตอนนี้ก็พร้อมที่สิเขียนแล้วนะครับผมต
ครับครับ ครับ
ัวเลขตัวเลขที่เซียนสิว่างนะครับผมในในในตารางนะครับผมที่แอดมินได้ เขียนตารางไว้นี่ให้เขียนไปทางวนขวาไปพี่เนาะ
ครับ
ครับผมแล้ว
ต่อตัวกันคือกันล่ะคือ
ต่อต่อตูดไปจังซี่เนาะ
ครับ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 
อ่ะครับผมนะครับผมอ่ะมีมีตัวไหนนะครับผมในช่องแรกนะครับผมเซียนครับผม
ช่องละตัวเด้อ
ช่องละตัว
ช่องละตัวนะครับเนาะ
ครับผม
ครับช่องละตัว
อ่าช่องแรกตัวไหนครับ
ช่องบนนี่ก็คือเลขตัวเก้าว่างยานี่แหละ
ครับตัวไหน
ห้าเจ็ดสี่นะ
ฮะ
เอาตัวแรกก็ครับห้า
ห้าแล้วก็ช่องที่สองเจ็ด
ครับ
อ๋อ
ช่องที่สามสี่
อ๋อครับผม
อ๋อ ห้าอย่างนี้เนาะ
ครับผม
ครับ
แล้วก็เจ็ด
แล้วก็เจ็ด
แล้วก็
สี่
สี่อ้าวนะครับ
ครับผม
ตามหานิยม แก้คุณไสยมนต์ดำดูดเงิน ดูดทรัพย์เข้าบ้านเขาเฮียนซ่านเฮาลูก เนี่ยตัวเนี้ย
ค่ะ
นะเนี่ยพุทธคุณของเพิ่นน่ะแต่ว่าอยู่ที่ว่าความเสียส่วนบุคคลเด้อปู่บ่ให้ไผมาเสีย
ค่ะ
อันน่ะตัวนี้เป็นเป็นความเสียส่วนเฮาส่วนส่วนตัวของทุกคนที่ได้ครอบครอง
ค่ะ
เพิ่นจะปกป้องดูแลรักษาเฮาตัวนี้เด้อเหล็กไหลเนี่ยล่ะเนี่ยเหล็กไหลตัวเหล็กไหลเนี่ยล่ะ
ค่ะ
เนี่ยล่ะ
บัดบัดนี้ข้างล่างข้างล่างมันคือสิบมันบ่
ครับผมขาลังขึ้นหลักสิบ
สิบก็แปด
แปดตัวแรกแปด
เก้า
เก้า
หนึ่ง
หนึ่งโอ้ครับผมอ่ะ
อ่ะ
นั่นล่ะคือมันเปลี่ยนแปลงแค่นั้นเพราะว่าหลักๆมันน่ะ
แล้วเดี๋ยว โอ้ ครับผม
หลักๆมันอยู่ข้างบน
ครับแล้วแล้วมีหยังอีกบ่ครับผมในตัวเลขมีหยังเพิ่มเติมบ่ครับหรือให้ เอฟ ซี ลงทุนลักษณะแบบใดครับเซียนครับผม
ให้เพิ่นจับคู่ตรงก็ได้เอียงก็ได้
อืม
อ๋อเดี๋ยว
คือผมจับหลักให้เรียบร้อยแล้วบ่บ่ให้ปวดหัวเลย
อ๋ออันอันนี้อันนี้คือหลักหลักแท้ที่เสียลงทุนคันว่าให้ เอฟ ซี ลงทุนก็สามารถลงมาหาแปดได้
ครับ
เจ็ดเก้าได้สี่หนึ่งได้ถูกต้องบ่ครับ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็เอียงเฉียงนี่ก็คือหมายถึงเฉียงไปหาเก้า
ครับ
เจ็ดหนึ่งจังซี่น่ะ
ครับ
สี่หนึ่งสี่เก้าเขียนประมาณนี้ถูกต้องบ่ครับ
ครับ
โอ้นะครับผม
สรุปแล้วก็ให้วนนี่นี่
ครับคือตัวเลขมีทั้งหมดหกชุดนี่ให้วนเอาอยู่ในนี่ย้ำเอาให้เป็นทั้งหมดนะครับ
นั่นล่ะ ครับนั่นล่ะผมมาเฮ็ดย่อที่สุดแล้วถ้าย่อก็มันสิตก
อืมมีมีเอาเอาจังซี่ครับเซียนครับผมมีตัวพิเศษที่สิจับให้เป็นพิเศษแน่บ่ครับในเลขชุดของวันที่สิบหก
อ๋อที่จับข้างล่างให้สามคู่อยู่จับข้างล่างให้สามคู่อยู่
โอ้ให้เขียนล่างบ่ครับผมให้เขียนล่างบ่เขียนคำว่าล่างบ่
บ่ คือนอกกรอบนะนอกกรอบ
อ๋อนอกกรอบนอกกรอบนี่เขียนคำว่าล่างเนาะ
ล่างเนาะครับเนาะ
ล่างบ่
ล่างล่างแม่นบ่ครับ
บ่นะบ่คือว่านอกกรอบสิจับว่า
นอกกรอบหมายถึงว่าล่างกรอบตารางกรอบ
กันไว้กันไว้กันไว้
อ๋อครับผมครับอ่ะครับผมเขียนเขียนตัวใดครับผมมีมีตัวใดที่จับคู่ให้ครับ
อ่ามันสิมีอ่าสี่เจ็ด
สี่เจ็ดอ่ะตัวแรก
เขียนที่ตอนไหนวะ
ครับผมเขียน
นี่เนาะ
ครับผม
สี่เจ็ด
อ่าครับผมสี่เจ็ดมาแล้วครับ
สี่เจ็ด
ครับ
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งครับ
ครับ
เจ็ดห้า
เจ็ดห้า
เบิดแล้วเท่านั้นนะ
แค่นี้ป่ะครับ
ครับเอาเฉียนเฉียนเลยงวดนี้
อ๋อแคนแคน
โอ
ก็กลับกลับน้ำก็ได้หก
้ ครับผมอ่าอาจจะสี่นะครับเซียนครับผมนี่
เพื่อ
ครับ
สามหาง
นี่นี่ในชุดนี้ขอสอบถามนะครับเพื่อ เอฟซี หลายท่านเพิ่นอาจสิงงเนาะ
ครับครับ
นี่ครับ
ครับครับครับ
นะครับผมผมขออนุญาตสอบถามเด้อ
ครับ
สามารถเป็นทั้งบนทั้งล่างแม่นบ่ครับถูกต้องบ่ครับหรือว่า
แมนครับแมนครับแมน
คือคือคือบ่เน้นบ่เน้นล่างบ่เน้นบนถูกต้องบ่ครับ
ครับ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 
ครับผมนะครับ เอฟ ซี นะครับคือว่าเซียนไหมาชุดนี้ก็คือว่าบ่เน้นล่างบ่เน้นบนแต่ว่าหลักหน่วยก็คือหลักหน่วยหลักสิบก็คือหลักสิบเด้อครับผมนี่คือหลักหน่วยนี่คือหลักสิบนั่นสินะครับผมนะครับถูกต้องบ่ครับเซียน
ครับผม
ครับตัวที่เซียนจับให้นะครับผมที่เซียนจับให้นะครับคือตัวเด่นเลยก็คือ สี่เจ็ด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้านี่ถูกต้องบ่ครับตัวที่จับให้
ครับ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 
โอ้ครับผมท่านผู้ชมนะครับบ่งงนะครับเนาะท่านผู้ชมนะครับคือสิบ่งงนะครับผมก็ง่ายๆก็คือในตารางนะครับผมในตารางนะครับผมที่เซียนหนองคายเพิ่นว่างมานะครับผมมีทั้งหมดหกตัวเลขนะครับผมหกตัวเลขในหนึ่ง หกตารางนะครับก็คือว่าให้จับในแนวตั้งก็ได้ถ้า เอฟ ซี จับลักษณะแบบนี้ก็ได้แล้วก็จับได้ทะแยงนี่ก็ได้ครับผมอย่างนี้ก็ได้นะครับขออนุญาตสี่ด้วยครับเด้อท่านท่านใดที่รอแคปแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวแอดมินใส่แคปนะครับผมนะครับต้องสี่อธิบายก่อนเพราะว่า
ครับ
เอฟ ซี บางท่านเพิ่นอาจจะบ่เข้าใจเนาะนะครับผมแล้วก็
ในกรอบนี้ในกรอบนี้ของเซียนนี่มันน่าจะมา
ตัวเลข ครับ
ฮะ
ครับ
ในกรอบนี่มันน่าจะมามั่นใจ
ครับ ครับ
บอก เอฟ ซี จังซั่นเพื่อจะเข้าใจ
โอ้ครับผมก็คือว่าในกรอบเอฟเซียนเซียนหนองคายมั่นใจที่สุดคือในกรอบ ถูกต้องบ่ครับ
ครับครับครับ
โอ้ครับผม เอฟซี
ตัวตัวกันเนี่ยเขาเอิ้นตัวกันเนาะอยู่ข้างนอกกันไว้
ครับ ครับนี่คือตัวกันอ่ะเขียนไว้กันเออกันเออกัน
อ๋อตัวนี้ตัวกันครับกัน
ครับครับนั่นแหละบ่งงดอก
กัน โอ้กันอืม
ครับ
อืมกันครับฉีด
กันเนาะ
เขียนว่ากันก็ได้กันไว้
นะครับ ครับกันเออนี่กันเอาเอาสิทำความเข้าใจใหม่เด้อ
ครับ
เอฟ ซี เด้อครับ
ครับ
สี่เจ็ด เจ็ดหนึ่งเจ็ดห้านี่คือตัวกัน
ครับ
ตัวที่เซียนมั่นใจที่สุด ก็คืออยู่ในกรอบ
ครับ
ในตารางที่เขาเฮ็ดให้
สามารถจับออกมาได้บ่
สามารถ
ได้คือกันครับได้ได้ได้แล้วแต่แต่แต่ผู้มักแต่ว่าตัวหลักหน่วยย้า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 ย
สาม อืม อืมหลักหน่วยหลักหน่วยนี่ห้ามย้าย
โอ้โอ้อันนี้คืออันนี้คือหลักหน่วย
ครับ
หลักหลักหน่วยนี่ห้ามย้ายแต่หลักสิบนี่สามารถย้ายได้
ครับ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 
หลักหน่วยคือห้าเจ็ดสี่นี่คือหลักยืนเลยถูกต้องบ่ครับ
ครับเอาตัวทั้งนอกนอกประเด็นเขามาเลยก็ได้มาใส่ซุมนี้
โอ้คือว่าคันมีสมมุติมีหกอยู่แล้วเอามาจับใส่ห้าหกนี่ก็ได้
ครับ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 
คันมีตัวเลขของเฮาผู้ใดมีหลัก หลักสิบเก้าสิมาจับใส่กับเจ็ดนี่ก็ได้ถูกต้องบ่ครับ
ครับคือคือบ่มักคือบ่มักแล้วก็เอามาใส่หลักสามตัวนี่
โอ้ครับผม เอฟ ซี บ่งงเนาะครับเนาะนะครับบ่งงนะครับเด้อก็คือว่าอยู่ในนี่คือว่าให้ตัวลงทุนแหละครับผม นะครับคือตัวลงทุนของเซียนนะครับผมหรือหรือหรือเฮาสิจับให้หรือว่าจังใดนะครับผม ขอขออนุญาตจับในตารางนี่ให้ เอฟ ซี ได้บ่ครับผมในในตารางนะครับ
จับจับแบบใดอีกเนาะ
จับก็คือจับห้าแปดเจ็ดเก้าสี่หนึ่งสี่นะครับผม
อ๋อ ก็นั่นแหละมันก็อยู่ในตาราง เอฟ ซี เพิ่นบ่เข้าใจบ่ก็คือเอาห้าแปดใส่เลย
บ่ไม่ ครับก็คือก็คือว่าอยากสิเป็นตัวเลขยืนยันให้เพิ่นให้ฮู้เลยนะครับเวลานั่นน่ะเพิ่น
เจ็ด เออ โอ
เอฟ ซี เพิ่น้สิเข้าใจนะครับ
ครับครับได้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 แบบนั้นได้คือกัน
อ้าวครับผมผมขออนุญาตจับเด้อครับเด้อขออนุญาตจับในตารางให้
ครับครับครับ
ให้ชัดๆให้ เอฟ ซี เพิ่นนำไปวิเคราะห์นะครับผมถ้าเกิดว่าอยู่ในตารางที่บางบางท่านเพิ่นบ่เข้าใจเพิ่น
ครับครับครับ
เราเข้าใจนะครับครับเขา
ก็สิงง
ครับ
แค่ว่าตัวเลขในตารางก็คือ
ครับผมเดี๋ยวผมสิเขียนผมสิเฮ็ดเป็นตัวเลขให้เป็นโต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 เลย
ผมผมว่าย่าน เอฟ ซี เพิ่นว่าหลายบ่แม่นหยังดอก
อ๋อครับผมครับ
ความหมายนะ
อ๋อก็เฮาก็
เอาถ้าให้ให้เซียนหนองคายเพิ่นจับออกมาให้เลย
ครับ
ให้แยกออกมาจากในช่องนี้ เดี๋ยว
ครับจับจับเลยก็ได้ครับบ่ถือว่าหลายดอกครับเพราะว่าบางที เอฟ ซี เพิ่นก็บ่เข้า
แม่นบ่
ครับผมครับ
ครับ
ก็จับก็ ห้าห้าแปด
อ้าวครับผมห้าแปด
เจ็ดเก้า
ครับผม
สี่หนึ่ง
ครับ
บ่ต้องเฉียงแล้วเนาะเฉียงก็สิหลายอีก
ครับ
ครับโอ้ก็ประมาณนี้เนาะ
ครับ
ครับอ่า
แค่นี้บ่ครับ
แค่นี้ก็บ่ก็บ่หลายเด้ครับผมนะครับก็คือว่าเซียนเพิ่นให้ซี่นะครับหรือท่านใดท่านใดที่ชอบชอบเลขตำในในตำแหน่งเฉียงก็เฉียงเอาถ้าแย่งเอา
ครับ คือ
นะครับถ้าแย่งก็ห้าเก้าเก้าสี่เจ็ดหนึ่งเจ็ดแปดจังซี่เนาะ
ครับครับครับจังซั่นก็ได้
ครับผม จังซั่นก็ได้
ซุมนี้ซุมนี้สามารถจับเป็นเลขสามตัวได้
ครับผมอ่ะ
โอ้จับเลขสามตัวใดคือกัน
นะครับ เอฟซีบ่งงเนาะ
ครับได้ได้
คันคันคัน
ย่านย่านเพิ่นงง
ครับคันสามตัวได้ครับเซียนครับผมขออนุญาตสอบถามได้บ่ครับว่าสามตัวนี่เซียนเซียนว่าสิเป็นตัวใดครับผมขออนุญาตจับให้ เอฟ ซี ได้จักชุดบ่ครับสามตัว
เป็นเก้าเจ็ดหนึ่งกับเก้าสี่หนึ่ง
เก้าเจ็ดหนึ่ง ครับเก้าสี่หนึ่ง
ครับครับซ้ำนั่นล่ะ
โอ
เอาแขนๆเลยงวดนี้เอาแขนๆแล้วจังได้กระโปะอีก
้ ครับแขนๆเลยครับผม อ่าครับผมครับก็
วิ่งมีบ่
ก็แชร์สี่นะครับเด้อนะครับ เอฟ ซี กับบ่งงเนาะนะครับถ้าท่านใดแคปหน้าจอได้ก็แคปเด้อครับเด้อนะครับนี่ก็คือน้ำใจนะครับเด้อน้ำใจนะครับผมสำหรับท่านใดถ้ามีโชคสำหรับ
ครับ
สำหรับอัน เอฟซี
นี่งวดที่ผ่านมา
นะครับผมงวดที่ผ่านมาหรืองวดที่สิถึงนี่คือสิบหกนะครับนี่คือน้ำใจเด้อครับผมน้ำใจธนาคารกรุงศรีนะครับผมนะครับเลขที่บัญชี สี่ศูนย์เจ็ด หนึ่งสองแปด หกศูนย์เก้าเก้า นะครับชื่อบัญชี สำเนียง
ศีลบุตรลีลบุตรลีลบุตร
ศรีละบุตรนะครับ ลีละบุตรบ่
ลีลีลีครับลี
ลีลีละบุตรดิอ่าครับตัวหนังสือเพิ่นอาจสิงงจังหน่อยครับบ่เป็นหยังครับผมอ่ะจะสี่เด้อครับนี่สี่นะครับผมอ่า
ครับ
เอฟ ซี หลายๆท่านก็น่าสิเข้าใจเนาะ
เลขวิ่งแล้วเด้
อ่า มีมีมีเลขวิ่งบ่ครับผมขอสอบถามเพิ่มเติมให้ เอฟ ซี จังหน่อยนะครับ
มีครับ
อ่าขอขอวิ่งน้ำเนี่ยครับจากตัวใคร เอฟ ซี เพิ่นเอาไปเป็นแนวทางนะครับ
วิ่งเอ่อ ไอ้งวดนี้ผมให้ซีเด้อ
สี่ตัวเดียวเลยบ่ครับ
ครับซีตัวเดียว
โอ้งวดนี้สี่ตัวเดียวนะครับงวดก้อนงวดก้อนให้มาเจ็ดให้มาเด่นเด่นสามตัวเนาะห้าเจ็ดสี่ห้า
ครับ
เจ็ดสี่นะครับงวดนี้ให้สี่ตัวเดียว
สี่นี่บนล่างแล้วเนาะวิ่ง
มันมันก็อยู่ในมันก็อยู่ในหมวดนี้แหละครับแต่ว่าคะแนนมันสิมาสูงกว่าหมู่
อ๋อสี่นี่คะแนนมาหลายกว่าหมู่
ครับครับ
อืมครับผมนะครับอ่ะ สุดสุดท้ายท้ายสุดนะครับเนาะต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี นะครับผมขอบคุณเซียนหนองคายแทน เอฟ ซี นะครับผมที่ให้โชคมาสำหรับงวดก่อนนะครับสี่ห้านะครับผมนะครับงวดนี้ก็สิมีโชคคือเก่าเนาะ
ครับครับ
นะครับผมนะครับสุดท้ายนะครับผม เอฟ ซี เซียนมีหยังสิฝากถึง เอฟ ซี บ่ครับผมเซียนหนองคายครับผมฝากหยังถึง เอฟ ซี บ่ครับ
ฝากถึง เอฟ ซี ก็ขอให้อยากให้โชคดีคือเก่าหั่นล่ะครับ ก็ สูตรเก่าก็เดินดีอยู่ตลอดก็คงสิบ่ผิดหวังหรอก เอฟ ซี ทั้งช่องขอให้มันมานครับปังๆคือเก่าล่ะครับ
โอ้ครับผมสาธุครับขอบคุณหลายๆนะครับเซียนเด้อที่มาแบ่งปันแนวทางให้กับแฟนช่องสู่ช่องนะครับผมที่เพิ่นรับชมนะครับผมนะครับ อ่า
บ่มีตัวชอบแล้วติตัวชอบที่สุดบ่มีบ่
ครับ
ตัว ยังบ่ทันขีดเส้นใต้บ่
ยังครับผม
ผม
เอาเอามันแล้วเลย
ครับ
ครับผม
อ่า วะ เจ็ดหนึ่งไป
เอา
เจ็ดหนึ่งโอ้เจ็ดหนึ่งอยู่
ฟันธงเลย
ตัวกันนะครับเจ็ดหนึ่งนี่ตัวกัน เจ็ดหนึ่งตัวกัน
มันมีในตารางอยู่
ถูกกันวะ
ครับ
อยู่ในตารางอยู่
นี่นะ
ในตารางมีอยู่
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งมันอยู่ในตารางได้ล่ะ
เขียดเสียงไตนะครับเนาะ
เออ
ตีกรอบมันหลบยังล่ะ
เอาวงกลมเลยก็ได้เอา
เจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งเลยเจ็ดหนึ่งเลย
เอาเขียนหนึ่งลงไปเลยครับ
นั่นละ
อ๋อเจ็ดหนึ่ง
ผมอ่า ครับผมอ่ะ
มาแข็งเนาะครับเนาะ
มามามาปังปังเลยล่ะนี่โป๊ะอีก
ครับเจ็ดหนึ่ง เป๊ะเลยบ่ครับ
เป๊ะคือสี่หานล่ะ
เป๊ะคือสี่หา
คือสี่ห้า
อืม
วันนี้ก็เจ็ดหนึ่งเป๊ะคือกันเนาะครับเนาะ
นี่ล่ะถ้าฟังเสียงเลย
ครับผมอ่ะสุดท้ายถ้าสุดก็บ่อยากจะรบกวนเอฟอันเซียนหนองคายเนาะนะครับเซียนหนองคายนี่ก็ทำงานอยู่นะครับผมนะครับก็ปีกเวลามาแบ่งปันแนวทางนะครับผมก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับเซียนหนองคายที่เป็นสะพานบุญนะครับผมนะครับแบ่งปันแนวทางนะครับเด้อนะครับผม
ครับ ครับ ครับครับ
ครับสุดท้ายท้ายสุดก็ขอบคุณหลายๆแทน เอฟ ซี นะครับเด้อครับ
ครับครับครับขอบคุณครับ
เอาเท่านี้เนาะสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ